ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ Royal Pass ซีซั่นใหม่มาแล้ว ใครที่อยากเปิดเนี่ย เติม UC กับร้าน Richman Shop นะ ใช้เงินไม่เกิน 200 บาท ก็สามารถเปิด Royal Pass Level 1 ได้ละ ส่วนใครที่อยากได้ราคาถูกกว่านี้ ให้เราเข้าไปเติมในเว็บนะ www.richmanshop.com แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นเนี่ย ก็ยังสามารถเติมผ่าน Line ได้เหมือนเดิมนะ วิธีการเติมก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เราแอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะครับ ใช้แค่เพียง user ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติม UC ได้ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% เมจับไม่ได้ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
ผมพร้อมแล้ว
ก็ได้นะพี่ก็ได้นะ
เออ คนเคน
พอในนี่ใน โกดัง
ดังแล้ว
อ๋อ อื้อหือเจ็บละสิ
ที่สิ
โถ
ไปเดี๋ยวไป
I got supplies.
เจอแล้ว โอ้โห เกือบตาย
อยู่ใกล้เรา ซ้ายซ้าย
เฮ้ย
จีนโดนตรงไหนเนี่ย
ต้องให้ขอซ้ำ
ผมโดนนี่ พี่
Watch out!
เอง
เอายุ้ย
รอ สกาสกาตัวเพิ่ง อาจารย์ ต้องทำให้ได้อาจารย์มีตัวขึ้นคอนนะ กำลังเดินไป
สวยแล้ว
เบอร์สี่ชุบเบอร์สามต่อ
เดี๋ยว
อาจารย์มีตัวกำลัง
มันดึงอยู่ปะมันดึงอยู่ปะ
ไม่เขา เดี๋ยวก่อนหนูมองไม่เห็น เขาน่าจะแอบ รอดักอยู่ เดินไปแล้วค่ะเข้า
น็อก
สวยสวยมีอีกตัว
น็อกน็อก
สวยมากสวยมาก
ปั๊มยา เฮ้ย จะบอกว่าอย่าเพิ่งซ้ำ
ครับ
ทันแล้วครับ
เกือบไม่ทันเลย เดี๋ยวมันโดดมาอีก
มันโดดลงมาหลังคาแน่
เออว่ะ ผมลืม
เออ
ไม่นะ
พี่เก็บไว้หมดเลยเนี่ยพี่ไม่ซ้ำสักตัวเนี่ย
ดี
ดูเลยเดี๋ยวมันต้องโดดมาแน่ มองฟ้าไว้
เล่นหลังคากัน
โอ้ย เพิ่มมาหลังคาตรงนี้วะเนี่ย
มองบนไว้มองบนไว้
ผมขึ้นเคนได้ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวได้นะขึ้นเคนก็เห็นอยู่นะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วหลังคานั่นไง
มีมาแล้วค่ะค่ะ
หลังคาหลังคา
เฮ้ยมันเหมือนมันตกเลยอะ
เหมือนมันตก
มันเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ
เหมือนมันไม่ถึงอ่ะใช่
เหมือนมันเลยนะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวโดนยิงก็รู้
อ้าว
หมายถึงพี่เนี่ยพี่อยู่ข้างบน
หนูไปซ้ายเอง
มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวเอ้ยมันลงเหมือนไม่ได้ลงหลังคา เหมือนเลยอ่ะ
นี่ก็ดีอยู่
ใช่ค่ะหนูว่าเลยนะ
ทั้งคู่เลย
อืมเลยเลยจริงๆด้วย
เฮ้ย ในโกดัง
อยู่หลังโกดังใช่ค่ะ
โหเจ็บหนักมากเลยอะ
เคลียร์โกดังก่อนไป น่าจะอยู่ซ้ายอ่ะ
เหมือนเขาจะถอยไปหลังโกดังหมดแล้วนะ
มีใครตามพี่ปะเนี่ย เดี๋ยวเบอร์สี่แป๊บ
เฮ้ยอื้อหือ มีโดดมาใหม่แล้วค่ะ เขาน่าจะซ้ำหนูนะหนูจะได้เกิด ใช่ใช่ใช่
หลังคาเลยยุ้ยลงหลังคาเลย
ใช่แล้ว ประเดิม
ปั๊มยาก่อนนะแป๊บเพื่อน
ไม่มียาอาจารย์
นี่มาเอา
มีแล้วมีครับมีแล้วมีแล้ว
ตรงโกดังที่หนูตายเลยเอ้ยไม่ใช่เออคอน
มาแล้วอาจารย์เข้ามาแล้ว
อยู่สัน นี่มาเอายานี่
อุ้ยหนูไม่ได้ฆ่าใครเนาะ มีตรงริมคอน แรกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็
ตรงไหนคอนไหน
คอนนี้แล้วก็ริมโน้นตัวหนึ่ง
ใกล้เรามีปะ
มีหลังคอนเนี่ย
เออพี่รู้สึกมันจะมีตัวใกล้อ่ะ นี่ไงวิ่งมาแล้ว ไม่โดนเลย หน้าเรา เออสวยสวย
ตรงนี้ค่ะโอ้ยหนูเลยหนูเลย โอ้ย หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยโอ้โหใครมาอีกอะ
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยว
จุดรวมพลหรือไงเนี่ยโอ้โหไอ้ตีนี้หมดยังอะ
โอ้เจ็บมาก โอ้เจ็บเจ็บสุด
ตัวนี้หมดแล้วครับตัวนี้หมดแล้ว
โอเค
น่าจะ
ๆแล้วค่ะ เขาปั๊มเลือดแน่นอนมาตัวเดียวนะคะ
ตรงไหนอะที่อยู่
ตรงนี้
รถอยู่นั้นอะ
แน่ข้างหน้าซ้ายนะ
แป๊บนะ
ยังไม่เข้าเขาอยู่ ประมาณคอนนี้ค่ะ
Marked a location.
เฮ้ยโอ้โหบ้านเทพมีนะ
ตัวเดียวแบบ
ตัวเดียวตัวเดียว วิ่ง
Watch out!
ตายปะหมดปะ
หนูซ้ำแล้วอะ ไม่หมดน็อกอยู่ เขาก็ฟาร์มมาเยอะแล้วนะตัวนี้
เขาน่าจะไอ้นี่เปล่ามา
บ้านเทพมีด้วยอ่ะ
มีพี่ยิงไปเมื่อกี้เจ็บอยู่ แต่ไม่น็อก
มีรถใช่ปะ
โอ้ย แหมมันน่าใช้ทั้งสองอันเลย นี่ดีกว่าสายบูเราสายบูอยู่แล้ว มีเอดับนะ
จะโขบอะครับ
ไม่มี
ผมเอาไปเนี่ยผมยิงได้แบบเกมหนึ่งไม่เกินสองนัดอะ ไม่เคยได้ใช้เลย
เออพี่ก็ไม่ใช้ ไม่ค่อยได้ใช้มันเขาเรียกว่าไงชอบเข้าไปชาร์จมากกว่า เก็บยาเดี๋ยวเก็บยาเพิ่มก่อนดิยาเหลืออันเดียวเองเนี่ย
กำแพงเจ็บครับกำแพงเจ็บ
ปั๊มน้ำก่อน
เจ็บมาก อุ้ยเจ็บจริงอันนี้
ตรงไหนตรงบ้านใช่ไหม
ตรงบ้านครับหัวแตกหัวแตกอุ้ย ผมเรามั่วเขาอยู่
ไม่พี่ขับเองมา
อ้าว
พี่จะอ้อมขวาไกลๆเลยนะ
ได้เลย ผมไม่มีเนตว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายซ้ายเห็นปะเนี่ย
เห็นพี่ เดี๋ยวคอยเลย
เหมือนจะโดนน้องจริง
ไปไอตัวซ้ายเนี่ย
โดนผมคนเดียว
เก็บทุกตัว
โอ้โหขวา
นอก
Watch out!
ดึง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 
สี่วิ่งมา
ดึงเลยดึงดึง
ไหนไหนไหนอยู่ไหนเขาสีดึงแล้ว อยู่ข้างบนหรือเปล่าคะอาจารย์ใช่ใช่โดดโดด
โดดลงมาโดด
เขาวิ่งขึ้นมา
น็อกสามน็อกสามเหลือตัวเดียวไอตัวนอกอ่ะ
ตัวนอกอยู่ไหนหนูไม่เห็นเลย
มันนอนอยู่เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอตรงที่ขับรถผ่านมา
ตัวตรง แถวๆนี้หรือเปล่า
มันนอนอยู่ครับตรงที่ขับรถผ่านมา
เนี่ย หมดหมดหมด
โอเค โอ้ แต่เมื่อวานก็เห็นบอกว่าซักอยู่ ซักอีกแล้วซักทุกวัน
รอดูวงก่อน
บักกี้ขับอะครับตรงนู้น
ตรงไหน
Watch out!
โอเค เข้าบ้าน ตรงบ้านน่าจะมีเพื่อนเขาอยู่อะ
เข้าบ้าน
เอาไหมจาน
โอ้ เลย
Marked a location.
มีบักกี้คัน
เขาลงจากรถตรงไหนเนี่ยทำไมพี่ไม่เห็นตอนเขาลง
เขาอยู่ตรงปูนนะ
Marked a location.
กระสุน500
นี่ยิงอะไรกันเนี่ย
ครับ ยิงรถยิงรถ
ยิงรถเหรอ
ยิงรถเล่น
ไปชาร์จเอ้ย ไปชาร์จไปชาร์จบ้านนั้นอะ วนไปดูสักรอบหนึ่ง เฮ้ยมี smoke มีตัวใกล้อะดิ มีตัวใกล้เขาอะดิ
ตรงเนี้ยผมยิงน็อกอะพี่
มี smoke ขึ้นอะ
ใช่พี่ผมยิงมันตรงบ้าน
หน้าหลังต้นไม้ปะ อ้าว
น็อกน็อกน็อก
น้อง
ขับวนไปวนไป อย่าจอดนะ
ต่อไปเป็นบ้าน
เหลือตรงบ้านว่านี่ไง
นี่ไงเนี่ย
เฮ้ยกระสุนหมด น็อกน็อกน็อก วนไปวนไป
บ้าน
วนไปก่อน วนไปซ้ำก่อนวนไปซ้ำอย่าเพิ่งไป
ผมว่าต้องสโมกอยู่พี่
ตายอ่ะ
ตรงบ้านอ่ะตรงบ้านที่พี่ยิงน็อกเมื่อกี้ เฮ้ยเราเล่นตรงนี้ก่อนก็ได้ไป ยังอยู่ในวงอยู่
ที่มันที่ว่าตัวที่อยู่ในบ้าน ตัวนี้เหรอ
ไอตัวที่พี่ยิงน็อกตรงนี้ไปไหนละตอนนี้ไง
เขาจะคาน
หมดเลยหมด เหลือ3ตัว
ที่เหลือก็จะเป็นตรง
น่าจะน่าจะตรงนั้นแหละ3ตัว
Watch out!
เห็นแล้วหัวเขาโผล่อยู่
มีมุมหนึ่งตรงนี้
ที่เดียวกันหมดเลยป่ะตรง นั้นอะ
Watch out!
สองตัวเห็นสองตัวแล้วอ่ะ
เหมือนเขายิงกับใครอยู่นั้นน่ะ
ไปดิไป
เขาอยู่กันคนละมุมเลย งั้นหนูเอามุมซ้ายให้นะ
น่าจะเป็น น่าจะเป็น2-1ครับเขายิงเหมือนเขายิงกันอยู่
ไปแจมเลยทั้งนั้น
รถเราอยู่ไหน มันจะมีตรง
มันนอกวงป่ะออกในวงนี่หว่า
ตรงกลางพอดีเลยพี่
ต้องไปชนกำแพงสักกำแพงหนึ่งอะ
เนี่ยกำแพงเนี้ยมีค่ะมีกำแพงละหนึ่ง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เหลือตรงนู้นตัวสุดท้าย
โอ้ยอันนี้ก็ยิงจังเลย
ใคร อ
Watch out!
ย่าหาทำนะครับ
นี่พี่
ตัวสุดท้าย
จอดรถแบบนี้อย่าหาทำนะ
ยังไม่ได้จอดนะทุกคน
โดนเต็มๆเลยโอ้โห
<laughs> อาจารย์ต้องจู๊กแล้ว
Watch out!
นี่พี่ตรงนี้
วิ่งมานี่แล้วเหรอ
มาผมเลยอ่ะต้นไม้เนี้ย
Attack the mark.
ต้นไม้เหรอ
รอเขาเลย
อยู่ต้นไม้เหรอ
ใช่พี่ตัวท้ายแล้วเนี่ย
อ๋อ
ชัวร์
หนูก็นอน
Watch out!
นี่ครับ
รอศัตรูแล้ว อยู่
ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ